สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เนื่องด้วยเมื่อวันสองวันที่แล้วที่พี่ไข่ทองไอนะคะ ไอแล้วก็เหมือนกับหายใจฟึดฟัดฟึดฟัดเหมือนมีเสมหะอยู่ข้างในคอแล้วก็ไม่ออกอะนะคะ ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นมาอาการเขาดีขึ้นนะคะ แม่ก็เลยไม่ได้คิดอะไรอะนะคะ ค่ะ ก็อันนี้เป็นคลิปเมื่อสองวันที่แล้วค่ะ ค่ะ ก็เขาก็หายไปอะนะคะ ก็ไม่ได้ไออีก แม่ก็ไม่แม่ก็คิดว่าเขาคงจะแบบว่าไม่เป็นอะไรแล้ว แต่ว่าเขาจะเป็นประจำนะคะ ค่ะ ค่ะ แต่พอมาเช้าวันนี้นะคะ พี่ทองแท้ก็เป็นอีกนะคะ ทั้งๆที่แม่ก็คอยใส่เสื้อกันหนาว คอยทำให้ตัวเขาอุ่นไว้อะนะคะ แม่มีความรู้สึกว่าทองแท้เนี่ยไอแบบเนี้ยมาร่วมปีแล้วนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้ไอตลอดทั้งวัน คือมักจะไอเวลาที่แบบอากาศเย็นอากาศชื้นนะคะ แล้วเขาก็จะหายไปนะคะ จนกระทั่งเช้าวันนี้แม่คิดว่าเขาน่าจะมีปัญหาข้างในหรืออะไรสักอย่างนะคะ แม่รู้สึกเป็นลางสังหรณ์นะคะ แม่ก็เลยว่าแม่ต้องพาพี่ทองแท้ไปดีกว่าค่ะ พี่ทองแท้เขาเป็นพี่ชายเจ้าอ้วนนะคะ ซึ่งมันจะมีกรรมพันธุ์ซึ่งเป็นโรคที่ที่อาจจะเป็นเหมือนกันได้นะคะ ค่ะทำให้แม่เนี่ยต้องพาพี่ทองแท้ไปดูปอดดูอะไรก่อนดีกว่าค่ะ ทองแท้ไปหาหมอกันนะลูกนะ ค่ะ ใครที่เป็นห่วงน้องไข่ดาว ตอนนี้น้องไข่ดาวหายแล้วนะคะ ค่ะ ก็เนี่ยค่ะสลับกันเป็นค่ะ นี่แม่ก็พาพี่ทองแท้กำลังจะไปคลินิกไปหาคุณหมอนะคะ ค่ะ พี่ทองแท้เขาเป็นแมวที่เรียบร้อยเลี้ยงง่ายไม่โวยวายนะคะ เป็นพี่ชายของเจ้าอ้วน ก็คอกนี้ก็เหลือพี่ทองแท้คนเดียวนะคะ ค่ะ เขาอายุสี่ขวบค่ะ ทองแท้คะไม่ต้องกลัวนะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวมาฟังว่าผลเอ็กซเรย์ปอดออกมาเป็นยังไงฟังคุณหมอนะคะ
ไม่ค่อยดีไอมานานแล้วใช่ไหมอืมไม่ค่อยดีไอมานานแล้วใช่ไหมไปไปเช็คดูสักหน่อยน่าจะดีกว่า
ค่ะ
นะคะแต่ปอดเนี่ยเริ่มมีเป็นฝ้าเสร็จแล้วใช่ไหมตรงของ
ปอดเริ่มเป็นฝ้าค่ะ หมายความว่าแบบ
อาจจะอักเสบอาจจะเป็นลักษณะของการเสื่อมก็ได้ค่ะ
เขาเพิ่งสี่ขวบอะค่ะ
อ่าอ่าถ้าอย่างนั้นสี่ขวบก็ไม่น่าหรือเป็นในกรณีอย่างเงี้ยเป็นพวกภูมิแพ้เรื้อรังหรือกลายเป็นเรื่องหอบหืดไปแล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องปอดแต่ว่ามันมีไม่ได้เยอะหรอกค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
อืมแต่ว่ามาดูมุมนี้เนี่ยหัวใจมันดูไม่ได้โตนะแต่ว่าพอมาดูรูปนอนหงายแล้วมันดูค่อนข้างใหญ่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออยังไม่ได้ถึงกับมีน้ำ
แต่ว่าตรงปอดอะแน่นอนว่าต้องมีปัญหาอาจจะอักเสบเรื้อรังอย่างที่คุณหมอบอก
อืม ใช่
เพราะว่าเขาเพิ่งยังเป็นแมวเด็กอยู่
ใช่ เขาเป็น เขาเป็นแบบภูมิแพ้อะแล้วก็
อาค่ะ
อาจจะเริ่มพัฒนาเป็นหอบหืด
ค่ะ
นะคะ
ก็คุณหมอก็รักษาเบื้องต้นให้หน่อยนะคะ
อืมได้เดี๋ยวจะต้องให้ยาไปกินพวกกลุ่มขยายหลอดลมพวกลดอักเสบเนาะ
ค่ะ
อืม มีมีเสมหะไหมจ๊ะ
ค่ะแล้วก็คุณหมอได้วงแล้วก็อธิบายให้แม่ฟังว่าผนังหัวใจพี่ทองแท้โตขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ ซึ่งอยากจะให้แม่พาน้องไป ทำการเรียกว่าเอ็กโคหัวใจคือตรวจตรวจหัวใจดูว่าเขาเป็นโรคหัวใจ แบบอะไรโตหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าเขาเป็นโรคด้านระบบทางเดินหายใจแบบเนี้ยมันจะส่งผลกับหัวใจด้วยนะคะค่ะ ก็แม่ก็ เศร้าอะนะคะที่ได้ยินข่าวแบบนี้ แต่ว่าแม่ก็ต้องสู้ค่ะเพื่อลูกนะคะค่ะ คุณหมอก็ให้ยานะคะเบื้องต้นมาเป็นยาละลายเสมหะขยายหลอดลม นะคะให้กับพี่ทองแท้เวลาพี่ทองแท้มีอาการนะคะค่ะแล้วก็บิลค่ารักษานะคะแม่กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีที่ท่านได้ช่วยให้แม่ได้พาพี่ทองแท้ไปหาหมอนะคะ ซึ่งคุณหมอที่นี่ได้ทำการนัดไว้ให้นะคะในวันที่สิบสี่ มิถุนายนนี้ค่ะ นะคะเพราะว่าคุณหมอบอกว่าฟังจากประวัติของเจ้าอ้วนเนี่ยเจ้าอ้วนเป็นน้องพี่ทองแท้นะคะเจ้าอ้วนเนี่ยหัวใจวายนะคะ น้ำท่วมปอดแต่ทีนี้ว่าแล้วมันอาจจะเกิดขึ้นได้กับพี่ทองแท้ด้วยนะคะ แล้วยิ่งมาเอ็กซเรย์เจอว่าพี่ทองแท้เนี่ยระบบทางเดินหายใจปอดเป็นฝ้า ซึ่งจะเกี่ยวพันกับ หัวใจด้วยนะคะ จึงจำเป็นที่จะต้องพาน้องไป ตรวจหัวใจนะคะแม่ก็ภาวนาว่าขออย่าให้พี่ทองแท้เป็นโรคหัวใจนะคะ แม่นะคะก็ไร้ซึ่งทุนทรัพย์ที่จะต้องพา พี่ทองแท้ไปตรวจหัวใจในวันที่สิบสี่นะคะ แม่อยากจะกราบขอความเมตตานะคะขอท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านผู้ใหญ่ใจบุญ ช่วยกันสมทบช่วยให้พี่ทองแท้ได้ไปตรวจหัวใจที่โรงพยาบาลในวันที่สิบสี่นะคะค่ะ ช่วยพี่ทองแท้ด้วยนะคะค่ะ